เรื่องลาบเรื่องลู่นี่มันเป๋นของมักนะครับผม <laughs> มักใผมักมันเนาะปี้น้องนะ เฮามักลาบก็กิ๋นลาบ แล้วก็มักลู่ก็กิ๋นลู่ มักซ่าก็กิ๋นซ่า นี่ครับผม เดี๋ยวเฮามาแป๋งลาบจิ๊นกั๋นครับปี้น้องนะ นี่ก็เป๋นลาบจิ๊นหมูเน่อวันนี้นะ ไปครับ ไปลาบจิ๊นหมูตวยกั๋นครับผม นี่ครับ จิ๊นหมูก็ได้ไปซื้อตลาดมานะครับผม 150 ได้นักขนาดครับผมนี่นะ เดี๋ยวเฮาจะไปลาบกั๋นครับ เยียะลาบเยียะซ่านี่นะครับผม มันบ่ใจ้ยากครับผม นี่ครับปี้น้องนะ เยียะต๋ามคลิปผมเลยเน่อนี่ แกะจิ๊นแล้วก็ซอยเป๋นก้อมๆ น้อยๆ นะครับ บางๆ นะ มันจะได้ลาบง่ายเนาะ <laughs> ผ่อเต๊อะครับปี้น้องนะ ก๋านซอยจิ๊นนี่เนี่ย สุดยอดแต๊ๆ นี่นะครับ เนียนแน็กเลยครับปี้น้องนะ ปะ เสร็จแล้วเฮาก็ลาบเลยครับผม คนสมัยเก่าเปิ้นว่าเวลาลาบบ่หื้อติดเขียงก็ใส่เลือดลงไปเหียหน้อยนะครับ เฮาก็ใส่ตึงเลือดน้ำเลือดก้อนนะครับ ใส่เสร็จเฮาก็ลาบไปเลยครับปี้น้องนะ ลาบหื้อมันละเอียดหื้อแหลวเลยนะครับ ลาบเอาเหนียวๆ เน่อ จะได้กิ๋นลำๆ <laughs> จิ๊นหมู 150 นะครับ ผ่อเต๊อะ เครื่องในนักขนาดครับปี้น้องนะ เครื่องในนี่เฮาก็ต้องเอามาต้มหื้อสุกๆ นะ กิ๋นดิบบ่ได้นะ <laughs> นี่ครับผมก็ได้ลาบเสร็จเป๋นตี้เรียบร้อย เฮาก็เทใส่กะละมังครับ เดี๋ยวเฮาก็จะไปซอยเครื่องในครับผม เครื่องในหมูตี้ใส่ลาบก็จะมีหยังนะครับ มีไส้เหีย มีตับเหีย มีหนังเหียครับ มีกระเพาะเหียนะ พุงมันนี่กะ พุงนี่กะ เปิ้นฮ้องนี่นะ <laughs> นี่ครับ เฮาก็ซอยหนังหื้อเป๋นก้อมๆ เน่อปี้น้องนะ ต๋ามด้วยตับนะครับ ตับนี่ต้องต้มสุกๆ เน่อ กิ๋นดิบมันคาวแอ คนใดมักดิบก็กิ๋นดิบไปเต๊อะเนี่ย ผมตึงบ่กิ๋น ตึงบ่สู้ <laughs> อันนี้ก็เป๋นพุงมันครับผม ซอยเสร็จก็ซอยไส้ใหญ่ลงไปนะครับผม ปี้น้องนะ ปะ เหมาะขนาดครับ สาบกิ๋นเครื่องในหอมๆ ก็ขอใส่สักโบกดีละ แก้แอวเนาะ <laughs> เยียะลาบเยียะซ่ามันตึง ใส่เสียสักโบก ข่า แกมเครื่องในนี่มันตึงเหมาะขนาดครับปี้น้องนะ เสร็จเฮาก็เอาใส่ถาดใส่หยังไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปซอยผักป้อมต้นหอมครับปี้น้องนะ เสียดายอย่างเดียวครับ เยียะลาบหมูรอบนี้นะ บ่มีบ่าแก้วนะ ถ้ามีบ่าแก้วนี่ เหมาะขนาดครับ นี่ครับ เฮาก็มาโซ่พริก คนเหนือคนเมืองเปิ้นฮ้องว่าโซ่นะครับผม ถ้าเป๋นคนไทยก็ว่าคั่วนะครับผม คั่วพริกหอมๆ นะครับ เสร็จเฮาก็ไปใส่ในลาบจิ๊นเฮาเลยนะครับผม นี่ก็เป๋นเกลือนะครับผม วิธีปรุงก็ง่ายๆ ครับ มีสามอย่างนะเน่อ พริกลาบหอมๆ นะครับผม แล้วก็เกลือนะครับ บ่ต้องใส่นักใส่หลาย เกลือนี่ใส่นักแล้วมันจะเก็มนี่นะ <laughs> ถ้าเก็มแล้วขืนบ่ได้เน่อ ลาบจิ๊นเก็มนี่นะ มันตึงบ่ลำละอี้นี่ เสร็จเฮาก็จะปรุงรสด้วยผงนัวนะปี้น้องนะ ปะ อันนี้มันขาดตึงบ่ได้เนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ ถ้าบ่ใส่มันก็จางเจ๊อะเลยอี้นะ <laughs> แต่นะครับผม บ่เจื้อลองผ่อเต๊อะ ลาบจิ๊นบ่ใส่ผงชูรส บ่ใส่เกลือนะ มันตึงบ่จะลำ ใส่กับพริกลาบมันนั้นหอมบ่ได้อะเนี่ย หมายถึงว่าครบองค์ประกอบสูตรของมัน อีนี่ นี่ก็เป๋นเครื่องในตี้เฮาได้ซอยไว้ตะกี้นะครับปี้น้องนะ เปิด เฮาก็มาใส่ในลาบเลยครับผม คนหื้อเข้ากั๋นกับพริกลาบเนี่ย มันจะได้หอมๆ เหมาะๆ เวลากิ๋นนะ เปิด ของแต๊เลยแน่นอนนะ ผ่อเต๊อะ จิ๊นลาบ 150 นะ ได้นักใบนักแหงวครับ เวลากวนลาบออกมา เปิด เหมาะแต๊ๆ ครับ หอมพริกลาบ หอมบ่าแคน หอมเครื่องเทศอย่างขนาดครับปี้น้องนะ ปี้น้องนะ ฮับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาตวยนะครับ กำอู้กำจ๋าวาจ๋าไหนตี้อู้บ่สุภาพก็ขอสุมาอภัยตวยเน่อ นี่ครับ ก็เป๋นผักป้อมตี้เฮาได้ซอยไว้นะ เฮาก็มาใส่นะครับผม เพิ่มความหอมเนาะ ลาบหมูบ่ใส่ผักป้อมก็บ่ลำเหมาะอีกอะ <laughs> ฮู้ อันใดก็ได้นี่ โกนเสร็จก็มานะ แกะแอมใส่โบกวันนี้ บ่ใส่นักนี่นะ เดี๋ยวจะกิ๋นลาบหมูบ่ลำเนาะ <laughs> ใส่นักแล้วมันลำข้าว นี่ครับ ผมขอจิ้มสักกำ ขนาดครับปี้น้องนะ มาเน่อ มากิ๋นตวยกั๋นครับผม บ่ดีลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจ JoyJoychannel กั๋นตวยนะครับผม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยเน่อ นี่ครับปี้น้องนะ แอบผ่อเต๊อะ ลาบหมูแดงเผลอเผลอนี่ อย่างครัวก็มีนะครับ เฮาบ่ได้ถ่าย เฮาถ่ายกั๋นลาบดิบเนี่ย แล้วแต่ของมันมักเนาะ มักใผมักมันนี่ ปี้น้องนะ แอบคนใดตี้เปิ้นบ่มักดิบมักแดงก็ขอสุมาอภัยตวยเน่อ นี่ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเฮาจะมาโอดตวยกั๋นละ กำข้าวใหญ่ๆ โอดลาบจิ๊นหมูมันตึงเหมาะแต๊ๆ ครับผม